ให้เพื่อนๆดูความแตกต่าง ถ่ายวิดีโอไม่จบนะคะ ไปฉีดวัคซีนเข็ม 2 หาเรื่องแบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน Cute Press หลอดฟ้าด้านขวา และนี่ก็คือลุคของวันนี้ แกบอกได้เลยว่าตัวนี้มัน number one พุ่งตรงมาเป็นอันดับแรกค่ะ สวัสดีแกมที่ช่อง GamiiZ1 แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมกลับมาพร้อมกับรีวิวรองพื้นตัวใหม่จาก Cute Press นะคะ ช่วงนี้แบรนด์ออกรองพื้นมาเยอะมาก แกมจะพยายามตามเก็บรีวิวให้หมดนะ ถ้าแกมพลาดรีวิวรองพื้นตัวไหนไปนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกแกมได้เลย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เปิดเข้ามาเจอ channel แกมใหม่นะ แกมทำรีวิวรองพื้นลิปสติกอายแชโดว์สกินแคร์ตลอด ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรองพื้นตัวใหม่จาก Cute Press นั่นก็คือตัว Cute Press Evory Snow Ultra Light Foundation มี SPF 30 PA บวกบวกบวกวันนี้แกมได้มาจากวัตสันราคาประมาณ 300 กว่าบาทจำราคาไม่ได้จริงๆ จะไปซื้อยาทุกคน จะไปซื้อยาเห็นคุณน้องคนนี้นะคะ เลยซื้อมาเลยนะ แต่ว่าใน Shopee นะคะเขาวางขายอยู่ราคา 319 บาทนะคะ ปริมาณ 30 กรัมนะคะขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ แล้วก็สีที่น้องแกมได้มานะคะ เป็นสี N1 ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ลืมขอเพิ่มนิดนึง สีที่แกมได้มานะคะ สี N1 นะทุกคนขาวไปกว่าผิวแกมประมาณ 1-2 เฉดได้เลยตัวจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสีผิวประมาณแกมนะคะ MAC NC 25 นะคะ ก็อาจจะแนะนำสี N2 แทนนะคะนะอยากให้สีผิวดูสว่างกระจ่างใสนิดนึง N1 ก็ได้แต่ว่าต้องใช้ bronzer ช่วยพื้นที่สีไม่ drop ไม่หมองคือมีความตรงผิวมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีเหงื่อออกมานะคะ แต่ว่าสีรองพื้นไม่ drop เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อค่ะคำเคลมหลักๆของรองพื้นตัวนี้ที่ทำให้แกมอยากลองนะคะ เขาเคลมมาว่ารองพื้นตัวนี้จะเป็นรองพื้นเนื้อ glow ที่สามารถคุมมันได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงพร้อมกับประสิทธิภาพกันน้ำด้วยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยจะหมู่หรือจะจ่างานสีฟ้าแบบนี้นะคะ วันนี้ชุดน้องแกมก็เลยแบบสีฟ้าแล้วก็ backdrop เนี่ยก็เป็นสีฟ้าด้วยนะคะ แบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน แต่แบบอยากให้มันแบบเฮ้ยสีฟ้าเข้าๆกันนะคะ ในรูปแบบหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ซึ่งเท่าที่แกมใช้หัวปั๊มเขามานะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอาการแบบกดยากเลยนะคะก็บีบง่ายมากๆความลื่นมาก แล้วก็แกมให้เพื่อนๆดูทางแบรนด์เขาบอกมาว่ารองพื้นตัวนี้ปกปิดได้ประมาณปานกลางนะคะ ซึ่งน้องแกมเห็นด้วยให้เพื่อนๆดูความแตกต่าง นี่คือผิวสดนี่นะคะ คือผิวที่ลงรองพื้นของ Cute Press ไปนะคะ คือเกลี่ยง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาลองเขาบนผิวกันนะคะ แกมใช้รองพื้นตัวนี้มาเกิน 3 ครั้งแล้วทุกคน แล้วก็แกมเป็นคนที่มีผิวหน้ามัน แต่ว่ามีสภาวะผิวขาดน้ำนะคะบำรุงผิวก่อนนะคะ แกมก็จะขอลง น้ำตบตัวนี้นะคะ ลงน้ำตบตัวนี้ก่อน แค่ตัวเดียวไม่พอสำหรับรองพื้นตัวนี้นะแกมจะลงอันนี้ด้วยนะคะเซรั่มอันนี้นะคะ เลยนะคะแกมจะใช้ครีมกันแดดของ L'Oreal นะคะก็ไม่ต้องบอกกันแล้วเนอะคือถ้าเพื่อนๆดูแกมมาก่อนลงรองพื้นนะคะควรทาครีมกันแดดทุกครั้งบอกเพื่อนๆว่าวิดีโอนี้น่ะจะแตกต่างจากวิดีโออื่นนิดนึงปกติเนี่ยแกมจะทารองพื้นแล้วก็ไปใช้ชีวิตให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะแกมมีวิดีโอรองพื้นตัวนี้มาให้เพื่อนๆดู2วันประเด็นคือถ่ายวิดีโอ2วันแล้วก็ถ่ายไม่เสร็จทั้ง2วันเลยวันแรกเนี่ยถ่ายแล้วยุ่งมากถ่ายวิดีโอไม่จบนะคะส่วนวันที่2เนี่ยถ่ายวันที่ไปฉีดวัคซีนเข็ม2หาเรื่องแล้วก็กลับมาเนี่ยโอ้โหกินยาไม่ได้เป็นไข้นะคะแต่มีความรู้สึกว่าแบบวิงเวียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ่ายวิดีโอไม่จบนะเราก็เลยต้องมาเจอกันวันนี้นะคะพาเพื่อนๆเข้ามาใกล้ๆเพราะอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าแกมไม่ชัดนะคะซูมเข้ามาให้เพื่อนๆเห็นหน้าแกมใกล้ๆนะคะอันนี้คือผิวของแกมนะจุดๆนี้นะคะก็คือใบหน้าทุกอย่างโอเคมีรอยแห้งตรงจมูกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมีรอยดำจากสิวปะปลายนะคะตอนนี้คือแบบสิวยุบไปเยอะมากรวมถึงตรงแก้มด้วยก็คือมีรอยดำประปรายโดยหลักๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงคุณน้อง Evory Snow ตัวนี้โดยใช้นิ้วมือนะคะหน้าเนี่ยแกว่าน่าจะได้อยู่ เนี่ย ขาวไปกว่าผิวแกมประมาณ 1-2 เฉด นี่นะคะหลังจากที่ลงรองพื้น Cute Press หลอดฟ้าด้านขวาไป2รอบนะคะเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาได้เลยจ้า เดี๋ยวแกมจะมาลงอีกข้างหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยมีรอยแดงเนาะ นี่นะคะคือใบหน้าของแกมนะคะหลังจากทารองพื้น Cute Press Evory Snow ไปแล้ว2ชั้นทั้ง2ข้างค่ะ อย่างนี้นะคะในการเซตใบหน้าด้านนี้น่ะที่แกมลงแป้งพับไปเนี่ยก็จะมีความ matte กว่าด้านนี้นะคะนี้เดี๋ยวน้องแกมไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะและนี่ก็คือลุคของวันนี้ค่ะทุกคนมองเลยว่าเป็นลุคแบบ จะใสก็ไม่ใส จะสุดก็ไม่สุดนะคะแต่ว่านี่แหละนี่คือลุคที่ได้นะคะแรกเลยนะคะอยากพูดถึงงานผิวของเขาก่อนนะคะงานผิวตัวนี้เนี่ยเวลาทาไปแล้วเนี่ยเขาจะให้งานแบบเป็นเนื้อ glow มีความฉ่ำมีความวาวแต่ว่าเวลารองพื้นเซ็ตตัวแล้วนะคะเขาจะกลายเป็นเนื้อ matte ที่ทิ้งความแบบเป็นงานซาตินไว้ตรงแบบข้างแก้มเราเบาๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวแห้งหรือผิวผสมนะคะสามารถใช้รองพื้นตัวนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเซ็ตแป้งแล้วก็เขาจะยังสามารถควบคุมความมันแล้วก็เกาะบนผิวเพื่อนๆได้อยู่นะคะขณะที่น้องแกมเป็นคนที่มีผิวมันนะแกมก็ยังจะต้องใช้แป้งพับหรือว่าแป้งฝุ่นช่วยด้วยนะคะปกปิดนะคะจะอยู่ที่ประมาณปานกลางเหมือนที่แบรนด์เขาบอกมาเลย เพื่อนๆคนไหนที่มีรอยดำรอยแดงหนาๆนะคะ แนะนำว่าให้ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ ทาใต้ตานะคะ เขาจะมีอาการ fade ๆนิดนึงนะ เพื่อนๆหน้ามันนะคะ ก็คือลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ลงแป้งพับช่วยชีวิตก็จะดีมาก ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องความติดทนนานแล้วก็การคุมมันนะคะ แกมอยากให้เพื่อนๆดู 2 วิดีโอนี้ก่อนนะคะ วันแรกนะคะ แกมลองใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ ในอากาศที่ไม่ร้อนประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ จบวันนะคะ ชั่วโมงที่ 8 นะคะ ตรงช่วงจมูกของแกมเนี่ยที่แกมใส่แมสนะคะ ก็จะมีรองพื้นหลุดออกไปบ้าง จะมีความมันออกมาปานกลางเท่านั้นทุกคน ความมันออกมาไม่เยอะเลย ความมันไม่หนา ผิวยังดูเรียบเนียนอยู่ ส่วนอื่นของผิวเนี่ยดูดีมาก สามารถใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยซับออกได้แล้วก็ใบหน้าจะกลับมา matte เหมือนเดิมนะคะ ในวันที่2นะคะ เป็นวันที่แกมอยู่ในอากาศร้อนๆเล็กน้อยผสมกับห้องแอร์นะคะ
อันนี้เนี่ยคือเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยแกมแต่งหน้าอยู่กับใบหน้านี้นะคะ ตั้งแต่ตอน 10 โมงผ่านมา 5 ชั่วโมงนะคะ ไปทำธุระข้างนอกมานะคะ และนี่ก็คืองานผิวที่ได้ เพื่อนก็จะเห็นได้ว่าเขามีความมันออกมาเพียงน้อยเท่านั้นนะคะ แบบว่ารองพื้นเนี่ยไม่มีอาการตกร่องไม่มีอาการเป็นคราบเลยอะแล้วผิวดูแบบเป็นธรรมชาติดูเรียบเนียน แล้วก็ดูมีความวาวแบบดูเป็นธรรมชาติมากๆแม่
ผลลัพธ์คือเหมือนกันเลยนะคะ ตรงช่วงจมูกที่แกมใส่แมสเนี่ยก็จะมีรองพื้นหลุดออกไป ชั่วโมงที่ 8 เนี่ยจะมีความมันออกมาประมาณปานกลางนะคะ สามารถใช้กระดาษทิชชู่ซับได้นะคะ ถึงแม้ว่าเหงื่อแกมจะออกนะคะ เขาไม่เป็นคราบ ไม่ตกร่อง เป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่ความติดทนนานเนี่ยคือดีมาก แกมให้แบบ 4 เต็ม 5 เลย เพราะว่าเป็นคราบไม่ตกร่องนะคะ กรอบหน้าแกมเนี่ยยังดูดีมากๆคือนอกเหนือจากความมันอะทุกส่วนของใบหน้าแกมดูดีหมดเลยชอบมากนี่นะคะ ในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยควบคุมความมันได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงตามที่แบรนด์เขาเคลมไว้จริงๆเลยทุกคน เป็นครั้งแรกเลยที่ลองพื้นมาแล้วมีแบรนด์แบบสามารถทำได้อย่างที่เขาเคลมนะคะ แกมแบบรักตัวนี้มาก ตั้งแต่ได้มาคือใช้บ่อยมากใช้ตลอด เขาสามารถควบคุมความมันได้ดีนะคะจะถามว่าเฮ้ยเปรียบเทียบกับงาน L'Oreal งาน Jovina หรือว่างาน Too Faced ที่พี่บอกว่าแบบติดทนนาน ควบคุมความมันได้ดีมากๆเนี่ยเปรียบเทียบแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่า 3 ตัวนั้นเนี่ยได้ประมาณ 9 ได้ประมาณ 10 นะคะ ตัวนี้เนี่ยการคุมมันจะอยู่ที่ประมาณ 7 ประมาณ 8 สมมติว่าเรายิ่งใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยคู่กับ primer ที่แบบควบคุมความมันหรือแป้งพับ แป้งฝุ่นที่ควบคุมความมันนะคะ ช่วยส่งเสริมการควบคุมความมันของรองพื้นตัวนี้ขึ้นไปอีกค่ะเป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่แกมีความรู้สึกว่าเขาทำมาให้เหมาะสำหรับหลายๆผิวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวแห้งนะคะ ที่ชอบงานรองพื้นเนื้อ matte แต่ว่ายังทิ้งความซาตินไว้บนผิวอยู่ หรือแม้แต่คนที่มีผสมนะคะ ที่อยากได้รองพื้นสักตัวหนึ่งที่เป็นเนื้อ matte ที่แกมแนะนำให้สำหรับคนทั้ง 3 ผิวเลย ตัวนี้เวลาทาไปแล้วถ้าเรามีผิวขาดน้ำนะคะ หรือว่ามีรอยแห้งเล็กน้อยเนี่ยจะไปจับกับรอยแห้งนิดนึง แต่ว่าไม่เยอะนะคะบำรุงผิวให้ดีก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ finish ผิวจะได้เหมือนแบบเป็นงานผิวเรา แต่ว่าเป็นผิวที่ดีกว่าเดิม เพื่อนเข้าใจปะเขาจะไม่ได้ทิ้งความฉ่ำความวาวไปขนาดนั้น แต่ว่าเป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่ดูมีความแบบเป็นธรรมชาติมากๆ เหมือนตื่นมาแล้วแบบผิวฉันไม่มีรอยดำรอยแดงประมาณนี้เลยนะคะสำหรับแกมเวลาใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยแกมก็ยังจะต้องใช้ไฮไลท์เพิ่มนิดนึงเพื่อเป็นการเพิ่มมิติให้กับใบหน้าของแกมนะคะ แต่ตั้งแต่ได้ตัวนี้มาเป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่แกมจับบ่อยมาก เพราะชอบมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นแกมรีวิวรองพื้นในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะคะ แกมบอกได้เลยว่าตัวนี้มัน number one พุ่งตรงมาเป็นอันดับแรก เพราะว่าจับบ่อยมากจริง แล้วก็ชอบเนื้อ ชอบความติดทนนาน ชอบการควบคุมความมันของเขา ก็ถ้าใครมีโอกาสได้ลองตัวนี้นะคะ สามารถไปลองกันได้ เดี๋ยวแกมทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ข้างล่างนะคะ วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นรีวิวประมาณนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากให้แกมเปรียบเทียบรองพื้นอะไรตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวยังไงแกมมาตอบแน่นอนนะคะส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ